ทะเบียนรถแม่ย่านางให้โชค ก่อนจะรับฟังคำทำนาย กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อบูชาครู ให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า ฉันร่ำรวย ปู่จ๋า ขอให้ลูกร่ำรวย ดังแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บุญเปิด วาสนาเปิด ความสำเร็จเปิด ตั้งจิตนิ่งๆ อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์มาทำนายดวงชะตาสำหรับตัวคุณ อยากดูดวงส่วนตัวหรืออยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป คำว่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณได้จริง ตั้งจิตนิ่งๆ มาดูกันว่า ทะเบียนรถใดจะนำโชคนำลาภ ทะเบียนรถใครที่แม่ย่านางอยากให้ทรัพย์ อยากให้เงิน ปรับจิตนิ่งๆ ปู่จ๋า ลูกอยากรู้ว่าทะเบียนรถคันไหนให้ทรัพย์ให้การเงิน หมายเลขศูนย์ หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขห้า และหมายเลขแปด ขอเสียงทะเบียนรถของใครที่มี ไหนขอเสียงหน่อยว่าทะเบียนรถของคุณเป็นเลขนี้หรือไม่ ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวแม่ย่านางรถ ช่วงนี้ตัวคุณจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซม มีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุง ตัวคุณมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ขอเสียงคนที่มีตัวเลขใดบ้าง ขอให้ตัวคุณพิมพ์ใต้โพสต์ต่อคำว่าร่ำรวย ปู่จ๋าขอให้ลูกร่ำรวย ดังแรงอธิษฐานจิต นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไร แม่ย่านางอยากจะสื่อ อยากจะบอกอะไรในดวงชะตาคุณบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อกับคุณว่านะครับ ให้สบายใจนะครับทำอะไรก็ดีนะครับทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับ ก็อยากทำบุญนะครับ ก็ไปหยอดตู้หยอดเหรียญนะครับ ต่อน้ำต่อไฟนะครับ จะได้สร้างบารมีก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักนะครับ ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ สร้างกุศลสร้างบารมีสร้างผลงานนะครับ แล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่หวังนะครับตั้งใจนะครับจะบอกว่าใช่เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเราเขียนลงข้างล่างเลยนะครับว่าฉันร่ำรวยนะครับสิ่งที่ เป็นแรงอธิษฐานบันดาลใจจะสำเร็จนะครับต่อมานะครับคนที่จะช่วยเหลือนะครับให้สิ่งต่างๆดีขึ้นนะครับก็คือคู่ครองนะครับคนรักนะครับรวมถึงจะได้เจอหุ้นส่วนนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือกับเรานะครับ แล้วก็นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับอายุก็แปลว่าจะสามารถที่คงทนอยู่กับเราได้นานนะครับแล้วเราก็ต้องรักษานะครับความสัมพันธ์รักษาสิ่งดีๆนะครับนี้ไว้นะครับให้ยั่งยืน ต่อไป ตัวคุณขอความสำเร็จกับแม่ย่านางรถ นะอย่าลืมแล้วก็ท่านจะช่วยให้การสนับสนุนนะครับทุกสิ่งอย่าง และนะครับอยากหลุดหนี้หลุดสินนะครับขอให้ตัวคุณปลดล็อกหนี้เวรหนี้กรรมขอให้ตัวคุณประสบความสำเร็จ ใครอยากปลดล็อกอยากดูดวง ส่วนตัวกดจิ้มเข้าไปนะครับดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรมนะครับดวงตัวคุณนะครับดาวอะไรตกมรณะดาวอะไรตกหินะวิบากกรรมเก่าดาวอะไรตกอรินะครับในพื้นดวงชะตาคุณอาจารย์ก็จะแกะดวงชะตาให้แบบเจาะลึกนะครับใครอยากจะปลดล็อกดูดวงนะครับห้าเก้าเก้านะครับจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อแก้ไขวิบากกรรมนะครับหนูอยากหลุดพ้นหนูรู้สึกว่าชีวิตนะครับหนูติดขัดมากๆแนะนำเลยนะครับ